สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับ นี่ เอาไปใส่อีกล่ะ ห้องน้ำสิ บรรยากาศถ่ายครัวครับมื้อนี้ นี่เขียว
มายังอีก
<laughs> เอาคนละคนละคนละ
ห่วย
อี พี เนาะ <laughs>
ปลาแดกตก
เขาเขามื้อนี้มีหยัง
แกงเห็ดฟักทองใส่หมู
เอา เอาแล้วใส่หมูอีกแล้วผักบักเกลืออีกแล้ว คือบ่ใส่บักเขียไปนั่น คือบักเขียแพง ไอ้บักเอือตักไปแล้วมากเหลียวเอเลียคือจังโอ้ย บรรยากาศถ่ายครัวครับบัดนี้สาวน้อยทำการแสดงอยู่ ครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์โอ้งานแรกแห่งมาในรอบ แต่ว่าจากปีนะครับบ่ได้มาล่ำโดนเติบมากเลย มีดีขี่ไก่ ไปพิบูล ไปไทยนี่มันไปไทยนี่ ไปพิบูลไปเข้มไปไทย
โอ้ยบ่ฮู้เด้อมืดตึบเด้อ บ่ฮู้เด้อ
ถนนสองหนึ่งเจ็ดครับพิบูล มาสาหารบ่ นี่จะขี่ไก่ผมเราเขาว่าอยู่ไสดีไก่มาไก่มาไหนครับ ออกจากตัวเมืองอุบลมาประมาณยี่สิบกิโลครับว่าไก่อำเภอสว่างวีระวงศ์ ถนนไกลไงเลยครับยุคข้างอำเภอครับที่ว่าการอำเภอ ทีมงานเรากำลังเตรียมของแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวระบบกำลังแล้วมาเบิ่งถ่ายขั้วครับแม่หนุ่ยก่อน เอาถามข้าวถามข้าวพอแล้ว เดี๋ยวจังสิไป ที่พ่อไปได้ก่อนไปจวดจ้ะ
ฮะ
ก็ไปจวดบ่
ไปแนวเราชอบมันละ
เอาโอ้
เราชอบแนวไหนเราก็จะไปแนวนั้น
โอ้บักหอมแซ่บครับนี่ก็แค่นขม
ผมเกียนคมคมหรือสมบุ
แค่นขม มันสมก็มีบ่
นี่แบบสมก็มี
งานหน้าจะนี่เต็มอยู่
คือเกียนนี่มันคืออย่างนี้เฉย
ออมเส้นหนู
แกงใส่ปลาก็แซ่บอยู่ปลาเนาะ
ผมเอ็มแรม หืม แม่นแกงได้ปลากระเทียบ
แกงใส่ปลาใส่ดอกผักหอมใส่กะหล่ำดอก
แม่น
เอาแต่กี้เฮามาลำสีเกตคือบ่อึดแต่ผู้เอาดอกหอมใหม่เฮา
เบิดโปรโมชั่นแล้วมูเจ้า
เดี๋ยวนี้คือบ่
บ่มีคนหักแล้ว
ยามนี้เด้ล่ะ แต่กี้ยังกินบ่ทันเนาะ
<laughs>
ใส่ถุงปุ๋ยมาจนว่าแหม
เอาพี่น้องตีบ้างก่อนไปหายางทางอื่นกันครับปุ่น บอครับเราไปแสดงหนังค่ายอ้อ บอครับเราเราไปเมื่อคืนไหม
บ่ทันบ่ สองสามหมื่นเนาะปะ
บ่แน่ใจอาจจะมาหรือเปล่า เจ้าเรียกขาเราว่าว่าเนี่ยเจ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง ว้าย นะครับ ลูกต่อกำลังนั่ง อู้น่าพุ่นกำลังโซเรื่องตลกครับตลกเรื่องไม่ เดี๋ยวยังไปเบิ่งจะเข้าปะ ฝั่งนี้ก็กินข้าว นายกินหนู กับข้าวครัวโอ้ผัดถั่วงอกเนาะกับข้าวครัว ขี่รถบัส ท่านวิรัตเอ้ย ตกใจวัด เห็นยังปะ จกเขา นะครับ อันนี้สร้างบอล กำลังโศกันเรื่องตลกครับ ช่างบอล โชเฟอร์ประจำกายของเสียนนท์
คนหัวนี่ คนหัวให้แค่ออกไปน้ำไปนะขันบ่เบรกไว้บ่ได้
<laughs>
สวัสดีครับ
เอ้าตะปูไงดิ
แต่ผู้ใหญ่ไปใช้ ไปตาม
เออวางสคริปต์ไว้ตั้งหากดิวางสคริปต์ไว้ตั้งหากกันวะ
บางสักคิดไม่ให้ตั้งหาก
โอ้มันเล่นจูดไทยเล่นว่าจวดเลย
มันต้องคนบักจวนเนาะ
โอ้ย
จักสิจวนเอาจักสิให้เล่นบ่ผู้ย่านได้นั่นอยู่
เอาคือวางทัน
ย่านได้ปลดให้ไปเล่นบังไฟโดยเฉพาะอยู่
<laughs>
เพราะว่ามากเส้นเหลือเกิน
เอา บอเล่นคือเก่าล่ะกำมาก็จับจูดคือยังมาไฟล่ะจับขึ้นจวดรถขึ้นห้าแล้วก็จับจูดจวดเลย กำลังประชุมตลกครับเอา ขออย่างทางผ่านกันเด้อ เอาให้จวดๆเด้อไปกันดอก
ผมมีน้ำหูน้ำตาล
<laughs> อืมไป
อ้าว
<laughs>
อย่างมาทายซื่อๆกับบ่เบิ่งได้ไปหยังเขาเลี้ยงฮอดลูกสอกลูกสิ้น
เตี้ย เอากินได้เบิดเดี๋ยวเลี้ยงอยู่หันละ ตามนั้นละ
โอ้ยจะเป็นลูกแม่ครับ
ตลกบ่น่ะ
ลูกแม่คักเด้อ
ไม่อยากเป็นตลกบ่
ตลกจัง
เออตลกเอา เดี๋ยวข่อยสีหัวเด้อ <laughs> ดูละครับ อุ้ยพี่น้อง หลังจากไปเบิ่งตลกมาแล้วพี่ มาดูเบื้องหลังการทำงานต่อวัน ครับ คิตตี้โอ้ยบิวตี้เพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ
กลางของใครเนี่ย
ของพี่อาจูค่ะ
อาจู ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟคอสตูมไฟลงของโอ้ยบ่แม่น
ไปลงล่าง
ไฟไฟลงล่างไฟชุด แผนกชุด ไฟคอสตูมก็คือพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้าพวกคนเนาะ อันนี้ก็พวกลัง ลงล่างก็สิลังชุดลังของลังหยังของศิลปินแหละครับครับแดนเซอร์ ต่างๆนานา นะครับขึ้นของไปแล้วครับจอก็ขึ้นแล้ว เงือกขึ้นแล้ว โอ้ย มีเสียงเพลงฟังบัดเนี่ย ทั้งพนักงานประจำไก่เขาเจ้ากำลังสินั่นบ่ อันนี้คือรถปั่นไฟแล้วครับ จอกลางก็กำลังขึ้น จอขอบแผนกทัดก็กำลังขึ้นรอขึ้น แอล อี ดี ครับ แต่สิมาจบอยู่ครัว แม่สุภาพโภชนาการ ครับ เลขาครับเลขาสวยๆนะครับสวยที่สุดแล้ว ผู้ติดตามที่ สวยที่สุดในโอ้
อย่าว่าบ่สวยเด้เห็นเห็นคน ตัดเด้
แม่ทำไมย่าเอาคนแก่มาตามคนแก่ด้วยกันบ้าง
โอ้
ใช่ป่ะ <laughs>
จักหน่อย
ทำไมต้องเอาคนแก่มาตามคนแก่ด้วยกันทำไมไม่เอาหนุ่มๆมาบ้าง
ก็จะบ่มี
โอ้ย
ได้กินฮอดคนแก่บ่เนาะ
อากาศมื้อนี้คงสิอุณหภูมิก็สิบ่หนาวปานใดเนาะ เบิ่งสังเกตว่าสิบ่ร้อนปานใดบ่หนาวปานใดดอก ทั้งพี่คอตูมครับ กำลังสินั่น เก็บของเก็บเข้า คนนี้คอตูมทุกวัน สี่โมงแลงต้องมาลง เห็นบ่ผู้เอ๋ มาตรฐานทุกวันนี้ต้องสี่โมงเย็นใช่ไหมถึงมาลง
ถ้าเป็นงานบ้านนอกนะ สามโมงครึ่งสี่โมง
สี่โมงครับเฉลี่ยสี่โมง
ใช่
ต้องมาโหลดของทุกคน
แม่นแต่ว่าคันคันเป็นงานกรุงเทพก็สิประมาณบ่ายสอง
ไม่อยากคน มีอยากคนบ่นี่คอตูม เดี๋ยวนี้
เก้าแปดคนเก้าสิบคนรวมๆแล้วสิบคน
ทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องเลยนะ
แม่นครับ
ครับต้องมาลงของทุกมือครับจัดของจัดหยัง พอเห็นแล้วก็เก็บขึ้นแล้วก็เอาลงแล้วก็เก็บขึ้นเอาลง
แม่น ขนมันได้มันได้ถอดได้เสียบซุมื้อ
แม่น
เพราะว่าคันเราบ่ถอดบ่เสียบขนมันหัก
มันมันสูญเสีย
เส้นหนึ่งก็ต้องว่าร้อยแปดสิบแปดสองร้อยแล้วเนาะ
เที่ยวคนนี่มันเกือบหมื่นเซนหมดดิ
แต่ ที่นี่ขนจั่งซี้กิโลละจักพันอยู่
อืม
ขนเส้นขนไก่นี่
แล้วแล้วนี่ไอ้อ๋อนี่มันตายตัวเลย
แม่นซุมนี้ตายตัวเลย
แต่ว่าขนนกกระจอกเทศมันยัง
เพราะว่าขนนกกระจอกเทศเราต้องถอดเพราะว่ามันมันรักษายาก ถ้ามันหักมาแล้วเส้นหนึ่งแปดสอ้งร้อย
โอ บรรยากาศทุกมื้อสี่โมงเช้าเออสี่โมงแลงครับ
สี่โมงแลง
บ่เกินนี่คันเกินนี่ก็สิค่ำเนาะ
แล้วก็สิประมาณหกโมงกว่าทุ่มประมาณนี้
ต้องมาเตรียมของจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อได้ เอาเขาเอาลงโอ้ยหนักต่อมื้อนะครับกิจวัตรประจำวันเพิ่น พูดแล้วครับสร้างพุ่นกะ เฮ้ ชานชาน ชาน ไฟรถไฟรถบ่ดับ พูดแล้วครับ เดินกว้างใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง ท้ายแล้วท้ายแล้ว โอ้ยตาย ถ้าพูดกับมวนเฮเฮห้าแหละครับพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเนาะ เดินกว้างใหญ่ไพศาลครับหนาลั่นที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ คุณแล้วครับพี่น้องตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับในระบบ production หรือระบบฐานรากอีกน้อยก็สิแล้วแล้วครับเมื่อเกินนานนั้น เอาไปกำลังเร่งเชียร์เร่งใจกันครับพี่น้องมื้อนี้เท่านั้นแฟนๆทำการแสดงตั้งแต่ สามทุ่มจนถึงสอดแจ้งโคโลแล้วครับหน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับจังหวัดอุบลราชธานีมาให้กำลังเชียร์แรงใจกันหลายๆครับเอาคลิปนี้ไปทำนี่คลิปหน้าเจอกันไหมครับ เพราะว่าหยัง ย่านลิขสิทธิ์เขา